ระทงแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมจะสวยงามมากนะครับ อันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมที่ความสูงจัตุรัสก็จริงแต่ความสูงมันก็จะน้อยกว่าเพื่อนนะครับ เราสามารถทำได้หลายๆไซส์หลายๆขนาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำง่ายๆนะครับ ไม่ยาก แต่ก็จะมีกฎเกณฑ์นิดหน่อยนะครับ ที่ไม่เหมือนกระทงทั่วไปที่เราสามารถฉีกใบแล้วก็พับๆได้เลย ตัวนี้ก็จะมีวิธีการเทคนิคนิดนึงนะครับเราไปดูวิธีการทำกันนะครับทำได้หลายไซส์หลายขนาดครับ อีกนิดนึงนะครับกระทงแบบนี้เราก็เอาไปใส่ขนมได้หลายๆแบบ เช่นอันเล็กนี้นะครับอาจจะไปใส่พวกขนมตะโก้นะครับ หรือว่าเป็นพวกสังขยาพวกอะไรอย่างนี้ก็ได้ ส่วนอันใหญ่ๆนี้ก็ใส่เป็นขนมตาล นะครับ หรือว่าขนมอย่างอื่นก็ได้ที่ต้องการไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ ข้อเสียมันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันอาจจะมีรูอยู่ช่วง ตูดบ้างนะครับ ไม่เหมาะสำหรับขนมที่จะเป็นน้ำ นะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ไปแล้วมันจะมีรอยซึมออกมา เพราะฉะนั้นขนมที่เป็นเขาเรียกอะไรข้นๆหน่อยเนี่ยก็จะได้นะครับ เช่นขนมตาล ขนมตาลนี่คือจะเป็นครีมข้นๆ เราใส่เข้าไปได้ แล้วก็เอาไปอบได้พอดีนะครับ โอเค นั้นเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะฉีก ใบตองออกเป็น3ส่วนอย่างนี้นะครับ เส้นยาวๆ ความยาวก็ประมาณ1ฟุตหรือว่า12นิ้วนะครับ ความกว้างจะมี2แผ่นนะครับที่กว้างเท่ากัน อันนี้ประมาณ เกือบ2นิ้วนะครับ เกือบ2นิ้ว 2แผ่นนี้ต้องมีความกว้างเท่าๆกันนะครับ วิธีการฉีกก็คือก็เอามาทาบกันอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ อย่าให้มันเหลื่อมล้ำกันเยอะนะครับ ให้มัน เท่าๆกันเนาะ นี่ครับ ฉีกไป ส่วนอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ความยาวเท่ากัน แต่ความกว้างก็จะเล็กกว่าพวกนี้นะครับ อันนี้ประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับ หรือว่า1นิ้วก็ได้นะครับ หรือว่าจะเท่ากันทั้งหมดเลยก็ได้2นิ้วนะครับ แต่ว่าความยาวต้อง มีใบตองเป็นใบตองที่มีความยาวนะครับ พอสมควรนะครับเรามาเริ่มตรงที่การพับใบตองหลักนะครับ2ใบแรก มาทับกันอย่างนี้นะครับ ให้ได้เขาเรียกอะไร ถ้าสมมติวัดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ครึ่งกลางนะครับ คือหมายเลข6นะครับ6นิ้วอยู่ตรงกลาง หรืออาจจะเบี่ยงมาได้นิดนึง เพราะว่าตรงปลายเดี๋ยวเราอาจจะได้ตัดนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ตรงกลางพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็เอานิ้วกรีดไว้ ทำเป็นเครื่องหมายไว้กันตอนที่เราพับแล้วจุดศูนย์กลางมันจะเคลื่อนนะครับ พับไว้ กากบาทไว้นะครับหรือจะใช้จุดนี้ก็ได้ นะฮะไม้บรรทัดขีดง่ายดีนะครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ แผ่นเล็กนะครับ มาวางตรงนี้ แล้วก็พับตรงนี้เข้ามา เอาให้พอดีนะครับ พยายามให้พอดี วิธีการพับแบบนี้ก็จะมีความ ต้องระมัดระวังนะครับนิดนึงตรงที่ใบตองควรจะเป็นใบตองที่ค่อนข้างที่จะตรงนะครับอย่าให้เป็นใบตองที่มันมีทางเขาเรียกว่าอะไรลายมันงอๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโค้งมาเยอะนะครับเพราะว่าการพับมันจะไม่สวยนะครับพับไปตาม รอบเลยครับ นะครับ ถ้ามันเคลื่อนแล้วก็นี่นะครับวางเลยครับ นี่ครับพับไปรอบเลย อีกทิศหนึ่งนะครับ วางแล้วก็พับ พับให้ตรงนะครับ อย่าให้มันเหลื่อมล้ำกันมากไม่งั้นเดี๋ยว จีบด้านบนมันจะไม่เท่ากันนะครับเสร็จแล้วอย่างนี้ นะก็จะได้เป็นเครื่องหมายอย่างนี้บวกๆนี้นะครับเราก็จะเอาแผ่นล่างนะครับทับขึ้นมาเริ่มฝั่งไหนก็ได้ครับฝั่งนี้ก่อนหรือฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคพับฝั่งนี้ขึ้นมานะครับถ้ากรณีที่ใบตองมันเกินจากจุดนี้เราก็จะตัดออกนะครับถ้าไม่เกินเราก็ไม่ตัดอย่างนี้ฝั่งนี้เกินนะครับเกินตรงนี้ เราก็จะตัดออก ตัดออกให้เท่ากันหรือว่าสั้นกว่าก็ได้ครับไม่ซีเรียสอย่างนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็พับเข้ามานะครับไม่ต้องเกินนะครับจากจุด ของเส้นตรงนี้เราก็ตัดออก ต้องพยายามหาใบตองที่มีความตรงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับพับเข้ามานะครับ ถ้าไม่ตรงก็เราก็เบี่ยงเบี่ยงนิดๆได้นะครับขยับนิดหน่อยได้นะครับ ถ้ามันตรงพอดีไม่ต้องตัดนะครับตรงไม่เกินสองฝั่งนี้นี่นะครับไม่ต้องตัด ถ้าเกินเราก็ตัด เสร็จแล้วก็ใช้แม็กนะครับเย็บเข้าไป1อัน นะครับก็จะได้อย่างนี้อย่างนี้นะครับด้านนี้เราจะไว้ด้านในเราจะไม่ไว้ด้านนอกนะครับก็จะวางลงไป ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาแผ่นเล็กนี้นะครับมาอันนี้ประมาณ1นิ้วนะครับจะตัดเป็นแหลมๆหน่อยก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้ แทงเข้าง่ายๆนะครับหรือว่าไม่ตัดก็ได้ครับ เรามาเริ่มแทงเข้าเลยนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ดึงมาให้สุด นะฮะ แล้วก็พับ นะครับด้านนี้เราก็พับเข้ามา หรือว่าจะพับตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะครับตอนที่เราทำกากบาทเสร็จเราก็พับอย่างนี้ ก็ได้นะครับ พับอย่างนี้ นี่ครับให้มันตรงกันแล้วก็พับ พอพับได้สี่ด้านแล้วก็เอานี้มารวมกันอย่างนี้นะครับ เอาตัวนี้เสียบเข้ามาแล้วเราก็ ดันตัวนี้เสียบไล่กันไปนะครับ เสียบเข้าไประหว่างนี้ครับช่องนี้ ดึงแล้วก็พร้อมกับเราก็บังคับจีบตรงนี้ด้วยนะครับค่อยๆดึงค่อยๆบังคับจีบ ใบตองถ้ามันแข็งเราก็ควรจะไปตากแดดนะครับหรือว่าบางคนก็เอาไปลนแก๊สลนไฟนะครับให้มันมีความนุ่มขึ้นมานิดนึง ถ้ากรอบมากมันจะแตกนะครับ เสียบไปเลยครับแต่ละด้าน ทำแรกๆก็จะยุ่งยากนิดนึงนะฮะจะไม่คล่องแต่พอทำบ่อยๆนะครับก็จะง่ายมากครับ เพราะว่า เรามีความคล่องแล้วเราก็จะรู้ว่าจะพับแบบไหนนะครับเนี่ยครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็จับจีบนะครับให้มันเข้าจีบ นะครับ แล้วสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ก็คือพับขึ้นมานะครับ เราก็จะลองพับอย่างนี้ดูนะครับถ้าตรงนี้มันพอที่จะถึงตรงนี้อยู่แล้วนะครับถึงคือพับมาแล้วสอดเข้าตรงนี้แล้วสามารถอยู่ที่ถึงตรงนี้นะครับเราก็จะตัดตัวนี้ออกนะครับ ตัวที่มันเกินเนี่ยครับ ออก เสร็จแล้วก็เสียบไปเหมือนเดิมนะครับอย่างนี้พับอย่างนี้ นะเสียบเข้าไปเลย แล้วก็ใช้นิ้วบังคับนี่นะครับแล้วก็ดึง นะครับ ดึงแรงนิดนึงนะครับเพื่อให้มันกระชับ เนี่ยฮะ ดึงแรงประมาณนึงนะครับให้มันกระชับ สุดท้ายแล้วนะครับอันนี้เราก็จะสอดเข้าตรงนี้นะฮะ บนใบที่เราสอดเนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้นะครับใบที่สอดจะอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้อยู่ข้างบน พอมันโผล่มาแล้วเราก็ดึง ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ เอาให้กระชับนะครับอันนี้จะสอดเข้าไปอีกก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็แค่นี้พอแล้ว เสร็จแล้วก็ตัด ส่วนเกินทิ้งนะครับเราก็มาจับ ความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม จับมุมของแต่ละมุมนะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับอันนี้ก็จะเป็นไซส์ ความสูงประมาณนิ้วครึ่งนะครับความกว้างประมาณ2นิ้วนะครับตูดก็จะเป็น2นิ้วเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะใส่ขนมตาล ได้พอดีนะครับถ้าตะโก้ก็จะเป็นไซส์แบบถ้าเราขายนะครับก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ ใช้ใส่อะไรก็ได้นะครับเช่นใส่ของพวกของกินพวกขนมพวกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะถ้าอยากทำไซส์ใหญ่ก็คือเพิ่มขนาดของใบตองขึ้นมานะครับ ดีเลยตูดก็สวยงาม มันจะเป็นเหลี่ยมสวยมากนะครับอันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับในการนำไปประยุกต์ใช้นำไปใช้ใส่ของที่ของกินของใช้หรือของขายก็ได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับ